สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องของพี่เบิร์ดครับ คณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบมา เราเก็บเรื่องลำดับไปหมดแล้วเนาะ เราจะมาขึ้นเรื่อง อนุกรมกันครับผม มาดูกัน อนุกรมคืออะไร อ่ะ อนุกรมภาษาอังกฤษเราเรียกว่าซีรีส์นะ <laughs> ซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะจ๊ะ <laughs> ซีรีส์ลองดูครับ มันคือผลบวกของลำดับเขียนแทนด้วยตรงนี้ สมมติว่าจำได้เนาะ เอ หนึ่ง ก็คือลำดับตัวที่หนึ่งลำดับตัวที่สองไล่ไป ก็คือการเอาลำดับมาบวกกัน มันก็จะคืออนุกรมนั่นเอง ตัวนี้คือเครื่องหมายซิกมา ซิกมาก็คือผลรวม S มันย่อมาจาก summation summation ก็คือผลรวมนั่นแหละ โอเคปะ อนุกรมจำกัดคือผลบวกของจำกัด อนุกรมอนันต์ก็คือไอ้ที่มันบวกไปเรื่อยๆนั่นเอง โอเคไหมอ่ะ ยกตัวอย่างนิดนึงครับ <coughs> เช่นพี่เบิร์ดบอกว่า หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกจุดจุดจุดบวกไปถึงห้าสิบสามถ้ารู้ตัวสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าอนุกรมจำกัด โอเคไหม ถ้าบอกว่าอ๋อหนึ่งบวกหกบวกเท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้เป็นสี่เป็นสิบ เป็นเท่าไหร่ว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีจำกัดอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอ่าอะไรนะอนันต์นั่นเองนี่อนันต์อนันต์ก็คืออนันต์อันวาไม่ใช่ ก็คือไปเรื่อยๆไม่มีจำกัดนั่นเองโอเคเนาะอ่ะมาดูกันครับ แต่ว่าแต่ว่าในสิบตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแค่จำกัดอย่างเดียวเนาะอนันต์มันไม่ออกหรอกถูกปะโอเคนะอ่ะมาดูกัน <coughs> ไล่เลยเนาะพี่เบิร์ดค่อยๆไล่ให้เนาะเลขจำกัดคืออะไรครับการนะ ไปอ่านเอาเองเนาะคนมีเอกสารอยู่แล้วก็อ่านเอาง่ายง่ายสบายๆอ่ะมาดูกันครับส่วนใหญ่ที่โรงเรียนหรือว่าที่ติวต่างๆก็เขาจะให้สองสูตรนี้มาก็คือจำให้ได้นั่นแหละ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง สอง เอ หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d โอเค เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองแล้วก็ a หนึ่งบวก an สองสูตรนี้จะใช้บ่อยแต่ใช้ในกรณีที่ต่างกันถ้าไม่รู้พจน์สุดท้ายก็ใช้สูตรนี้เลยโอเค รู้พจน์สุดท้ายแต่ มันต้องรู้จำนวนพจน์ถูกปะก็คือต้องไปหา n ออกมาถ้าหา n พี่เบิร์ดสอนไปแล้วถูกปะก็คือใช้สูตรอะไรครับ an ลบ เอ หนึ่ง หาร d บวกหนึ่งจำยากถูกปะเราใช้สูตรอะไรเมื่อเมื่อคราวที่แล้วให้สูตรลัดไป n ก็คือท้ายลบแรก หาร d แล้วก็บวกหนึ่ง โอเคปะจริงๆถ้าน้องดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งมาถึง อี พี นี้เนี่ยแสดงว่าเฮ้ยน้องเป็นคนใส่ใจในการเตรียมตัวสอบมากๆเลยเนาะเพราะว่าพี่ไล่มาก็คือสิบกว่า อี พี แล้วเนาะโอเคปะอ่าโอเคก็อยากจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะให้ทุ่มเทกับมันให้เต็มที่แล้วกันเนาะในการเตรียมตัวของเราโอเคครับ ทีนี้สูตรที่สามเนี่ยบอกเลยว่าโหไม่มีใครสอนนะเอาจริงๆถ้าพี่ไม่ได้เรียนมาหรืออาจารย์ของพี่เนี่ยเก่งจริงพี่ก็ไม่ได้เรียนสูตรนี้เหมือนกันนะต้อง ยกย่องยกความดีความชอบให้กับอาจารย์ของพี่เลยเนาะอาจารย์ของพี่คืออาจารย์ทรงชอบปณจินดาก็คือคนที่สอนอ่า วิชามารไม่เชื่ออย่าลบหลู่ซึ่งพี่ก็เชื่อเถอะว่าอาจารย์เขาก็เรียนมาจากอาจารย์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 ของเขาอีกทีนึงอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อ่ะไอ้คณิตศาสตร์มันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นมันมีมาค่อนข้างนานแล้ว เราก็เรียนกันมาแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนไงที่จะได้เรียนอ่าแบบนี้เพราะว่าอาจารย์แต่ละคนก็มีแนวทางสอนแต่ละท่านไปเนาะไม่ใช่วิธีจริงไม่ดีเพราะว่าอาจารย์ของพี่สอนว่าทุกสูตรลัดมาจากวิธีจริงวิธีลัดที่ดีที่ดีที่สุดก็คือจำได้เพราะในห้องสอบเนี่ยเราไม่มีทางที่จะไปพิสูจน์แล้วก็ทำให้มันเร็วขึ้นหรอกเราจะต้องพิสูจน์มาจากนอกห้องสอบแล้วทำได้พอทำได้ฝึกเป็นวิธีลัดแล้วก็เอาไปใช้ในห้องสอบมันจะได้ทำได้เร็วขึ้นนั่นเองโอเคมาจดกันเลย บอกไปเลยไม่มีกั๊กใครจะเอาไปใช้อ่าไป สอนต่อเป็นติวเตอร์อะไรก็เอาไปใช้ได้นะแต่ว่าให้เครดิตอาจารย์พี่ก็ได้ไม่ต้องให้เครดิตอาจารย์อ่าให้เครดิตอาจารย์ของพี่ไม่ไม่ต้องให้เครดิตพี่ก็ได้เอาไปใช้เถอะพี่ก็เป็นผู้ส่งต่อมาบอกน้องๆแล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้ เอส เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ครับบวกด้วย เอ หนึ่ง <coughs> คูณด้วย เอ เอ็น ลบ เอ หนึ่ง บวก d ทั้งหมดหารด้วย สอง ดี น้องบอกว่าแม่เจ้าสูตรลัดจำโคตรยากเลยแต่จริงๆบอกว่าไม่ยากไม่ยากจำง่ายนิดเดียวครับจับจำว่าจับบวก คูณจับลบบวก d ทั้งหมดหาร สอง ดี อ่ะเดี๋ยวจะไปบอกวิธีใช้อีกทีหนึ่งไอ้ตรงนี้มันมี d ยังไง <laughs> น้องบอกว่าต้องมี d ดีมีทั้ง สอง ดี นะใช่ไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันคือแบบนี้ครับมันคือ รู้พจน์สุดท้ายไม่ต้องรู้จำนวนพจน์ก็ได้ถูกป่ะไอ้สองอันเนี้ยมันจะเป็นจะต้องรู้จำนวนพจน์ก็คือหา n ออกมาก่อนแต่อันนี้ครับไม่ต้องรู้จำนวนพจน์มันก็หาได้เลยนั่นเองโอเคเดี๋ยวจะไปสอนไล่ในการหาแต่ละสูตรกันเลย มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับบอกว่าจงหาผลบวกยี่สิบพจน์ ของอนุกรมอันนี้ไอ้ตัวนี้ที่บวกจุดๆมันไม่ใช่ไปถึงอนันต์เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรครับมันเอาแค่ยี่สิบพจน์ถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้หาอะไรก่อนทุกครั้งหา d ก่อนครับ d คือห่างกันสามแสดงว่า d เป็นสาม โอเค อันนี้รู้พจน์สุดท้ายไหม ไม่รู้ถูกปะมันไม่รู้พจน์ที่ยี่สิบถูกปะ เราก็เลยใช้สูตรอะไรเลยครับเราใช้สูตรแรกก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d โอเคไหมโอเคป่ะ <coughs> เราก็จะได้เป็น n เนี่ยคือยี่สิบถูกแล้ว อยู่แล้วถูกป่ะเพราะว่าเขาหาพจน์ที่ยี่สิบแสดงว่า n คือยี่สิบส่วนสอง สองคูณด้วย เอ หนึ่ง อ่ะพี่เบิร์ดยังไม่คูณนะกันนะค่อยๆเขียนน้องจะได้จดตามไป บวกด้วย n ลบหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับยี่สิบลบหนึ่งคือสิบเก้าถูกป่ะ แล้วก็ d d คือสาม อ่าแบบนี้ตัวนี้คือสิบหารสองคือสิบเนาะตัวนี้ก็จะได้เป็นสิบถูกไหม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดทดสองครับสาม หนึ่ง สามทดสองคือห้า ห้าสิบเจ็ด บวกสิบก็คือหกสิบเจ็ดคูณสิบก็คือหกร้อยเจ็ดสิบนั่นเอง ไม่ยาก โอเคปะสบายๆเนาะสบายๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อสองแล้วก็ฝึกใช้กันทั้งสามสูตรเลย ข้อที่สองครับบอกว่าจงหาผลบวกของอนุกรมอันนี้ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิร์ตจะสอนใช้ทั้งสามสูตรเลยนะ อ่าเขาบอกว่าห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดบวกไปเรื่อยๆถึงห้าสิบสามเนี่ยแสดงว่า d เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ d คือสองถูกปะอ่ะมาใช้สูตรแรกกันก่อนสูตรแรกคืออะไรครับ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วยอะไรครับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d โอเคป่ะเห็นป่ะแต่ว่ามันยังหาไม่ได้มันยังติด n อยู่เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องไปหา n มาก่อนครับ n ลัดลัด n เลยนะหาลัด n เลยก็คือ n เท่ากับท้ายลบแรกหาร d บวกหนึ่งเนาะพี่เบิร์ดเขียนสูตรให้ทีนึงละกันท้ายลบแรก หาร d แล้วก็บวกหนึ่ง อุ้ยตกไปหน่อยอ่ะขอโทษทีตัวนี้เลื่อนมาเห็นป่ะ เรายังรู้วิธีลัดไงมันจะได้ทำได้เร็วขึ้นถูกป่ะถ้าไม่รู้วิธีลัดก็ไปตั้ง an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ก็ว่าไปโอเคป่ะอ่ะมา ท้ายก็คือห้าสิบสามครับ ลบแรกก็คือห้าหาร d คือสองบวกหนึ่ง ลบกันได้เท่าไหร่เนี่ยลบกันได้สี่สิบแปดถูกป่ะสี่สิบแปดหารสองคือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งก็คือยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น n คือยี่สิบห้า โอเค เนาะคิดเลขไม่ห่วงเนาะ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้มาแทนสูตรเลย ข้อเสียของมันก็คือมันต้องไปหา n นั่นแหละ สองคูณด้วย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือห้าถูกป่ะสองคูณเข้าไปคือสิบพี่เบิร์ดคิดในใจได้เลยเนาะ บวกด้วย n ลบหนึ่ง n คือยี่สิบห้าลบหนึ่งคือยี่สิบสี่ แล้วก็ d คือสอง โอเคป่ะ ยี่สิบห้าส่วนสองครับ ตอนนี้คูณกันไปสี่สิบแปดบวกสิบก็คือห้าสิบแปด เอาสองไปตัดครับได้ยี่สิบเก้า โอเค เราก็เอายี่สิบเก้าไปคูณยี่สิบห้าครับอ่ะมาแอบคูณเลย เก้า ห้า สี่สิบห้า หรือน้องไปคูณแบบของน้องก็ได้นะไม่ต้องคูณแบบของพี่ก็ได้สองคูณสองเป็นสี่ครับคูณไขว้เป็นสิบคูณไขว้เป็นสิบแปด ไอ้ตรงนี้ถ้าใครอยากฝึกคูณก็จะมีสี่หลักถูกปะตัวนี้จะเป็นสองกับสองนั่นเองแล้วก็จับบวกหลักใครหลักมันก็จะเป็นห้าตัวนี้เป็นสิบสองครับทดหนึ่ง หกทดหนึ่งก็เป็นเจ็ดได้เจ็ดสองห้านั่นเอง หรือบางคนเซนส์ดีบอกว่าเอาพี่ผมหรือหนูเอาอ่ายี่สิบห้าไปคูณสามสิบก่อนได้ไหมได้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วมันเกินมาหนึ่งก็ลบทิ้งไปยี่สิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบลบอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบลบยี่สิบห้าก็จะได้เจ็ดสองห้าเหมือนกันได้นั่นเองโอเคปะก็ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่อ่ะดูข้อที่สองสูตรที่สองครับ เอส เอ็น n ส่วนสอง a หนึ่งบวกด้วย an ส่วนนี้ก็ต้องหา n ออกมาก่อนแต่ว่าโชคดีที่เราหามาแล้วถูกปะ a หนึ่งคือห้าครับ an ก็คือห้าสิบสาม รวมกันเป็นห้าสิบแปดถูกปะเนี่ยห้าสิบแปด สองตัวนี้รวมกันเป็นห้าสิบแปดเนาะส่วนสองก็คือยี่สิบเก้าก็จะเป็นยี่สิบห้าคูณด้วยยี่สิบเก้าเท่ากันอยู่ดีเลขพี่ไม่ต้องคิดใหม่เนาะก็จะได้เจ็ดสองห้า โอเคสบายๆต่อไปต่อไปวิธีลัดสูตรนี้ครับ ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องหา n น้องก็จะไม่ต้องมีบรรทัดนี้ก่อนถูกปะ เอส เอ็น เท่ากับเท่าไหร่ จับบวกถูกปะจับบวกก็คือ an บวก เอ หนึ่งใครแม่นแล้วก็บวกได้เลยเนาะ จับลบบวก d ทั้งหมดหารด้วย สอง ดี เห็นปะถ้าท่องบ่อยๆอ๋อจับบวกก็จับบวกได้เลยอ๋อบวกกันเป็นห้าสิบแปด เห็นปะจับลบอ๋อลบลบกันเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสี่สิบแปดบวก d บวก d ก็คือบวกมาสองก็คือห้าสิบถูกปะ ทั้งหมดหารด้วยสองแล้วก็คูณ d d คือสอง นี่ โอเคตัวนี้ไปตัดครับได้เท่าไหร่ ได้ยี่สิบเก้าถูกปะ ตัวนี้ไปตัดครับได้ยี่สิบห้านี่ก็คือยี่สิบเก้าคูณยี่สิบห้าเหมือนเดิมก็จะได้เจ็ดสองห้าแต่บอกเลยว่าวิธีนี้จะทำให้เราทำได้เร็วขึ้นนั่นเอง โอเคสบายๆเนาะสบายๆ ต่อไปข้อที่สามครับข้อที่สาม ผลบวกอนุกรมอ่ามาดูกัน ทีนี้น้องจะทำแบบไหนก็ได้ถูกป่ะอ่ะทำวิธีจริงให้ดูกันแล้วกัน ถ้าทำวิธีจริงวิธีจริงวิธีจริง น้องก็ต้องไปหาอะไรออกมากันครับ d คือเท่าไหร่ บวกเพิ่มทีละห้าถูกป่ะแสดงว่า d คือห้าโอเคเพราะฉะนั้น เอส เอ็น ครับ หา n คือท้ายลบแรกหาร d บวกหนึ่งก่อน ท้ายลบแรก หาร d บวกหนึ่ง d เนาะ ท้ายคือหนึ่งร้อยสิบสอง ลบแรกก็คือลบกับลบแปดระวังเครื่องหมายเนาะลบลบเป็นบวกก็คือบวกแปด หาร d d คือห้าแล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหารห้าบวกหนึ่งโอ้โหเป็นไงครับห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ถูกปะสองไปรวมกับศูนย์เป็นยี่สิบห้าสี่ยี่สิบครับยี่สิบสี่บวกหนึ่งคือยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น n คือห้า n คือยี่สิบห้านั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นจะหา เอส เอ็น เอส เอ็น ก็คือ n ส่วนสอง n หนึ่งบวก an ได้เลยถูกปะ ใครไม่แม่นสูตรก็เขียนก่อนนะ ใครแม่นสูตรแล้วแทนได้เลย เอ หนึ่งบวก เอ เอ็น ก็จะบวกกันครับก็คือลบแปดบวก หนึ่งร้อยสิบสองก็อารมณ์คล้ายๆหนึ่งร้อยสิบสองลบแปดอะก็คือหนึ่งร้อยสี่ถูกปะ อ่ะเอาสองไปตัดได้ห้าสิบสอง เราก็จับยี่สิบห้าไปคูณห้าสิบสองครับแอบคิดแอบคิด ใครจะเอายี่สิบห้าไปคูณห้าสิบก่อนแล้วก็บวกอีกห้าสิบก็ได้ได้เหมือนกันเนาะ ได้สิบตรงนี้เป็นสิบตรงนี้ได้สี่ตรงนี้ยี่สิบห้าได้ศูนย์ได้เก้าได้สิบ ศูนย์ทดหนึ่งได้สามได้ หนึ่งพันสามร้อย จบครับ โอเค หนึ่งพันสามร้อย เราเลยตอบข้อสองนั่นเอง อ่ะแต่ว่ารัดให้ดีกว่า เอส เอ็น เท่ากับไปง่ายอันแรกเป็นจับอะไรจับบวกสูตรไม่เขียนแล้วนะจับบวกคูณจับลบบวก d ทั้งหมดหาร สอง ดี จับบวกก็บวกกันครับลบแปดบวกหนึ่งร้อยสิบสองก็หนึ่งร้อยสิบสองลบแปดก็คือหนึ่งร้อยสี่ จับบวกคูณจับลบ จับลบก็คือลบลบเป็นบวกถูกป่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ จับลบบวก d d คือห้าทั้งหมดหารด้วย สอง ดี สองคูณห้า โอเค ตอนนี้รวมกันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคไหมโอเคไหมเอาห้าไปตัดครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบตัวนี้ได้ยี่สิบห้า เอานี้ไปตัดครับได้ห้าสิบสองนี่ไงห้าสิบสองคูณยี่สิบห้าโผล่ไปทัดนี้เลย โดยที่ไม่ต้องไปหา n ให้เสียเวลา ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากันอยู่ดีคือ หนึ่งพันสามร้อย เพราะว่าตรงนี้มันคือ ยี่สิบห้า เท่ากันห้าสิบสองเท่ากันแล้วโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้บอกเลยว่าแนะนำไอ้ตรงนี้นิดหนึ่งใครที่ยังไม่มีหนังสือเล่มนี้เนาะที่พี่ ตั้งใจภูมิใจนำเสนอเลย นี่เฉลยข้อสอบและแนวข้อสอบคณิต พิชิตนายสิบตำรวจแบบขีดลัดขั้นเทพแล้วดูนะไอ้เรื่องนี่รวบรวมข้อสอบมาให้สิบปี โอเคป่ะวิธีจริงแล้วก็วิธีลัดขั้นเทพเนาะแล้วก็ใครที่ซื้อหนังสือเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มรับเอกสารติวไอ้ชุดเนี้ยฟรีอยู่แล้วโอเคป่ะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเอกสารเป็น พี ดี เอฟ แต่ว่าอ่าอันเนี้ยมันเป็นข้อสอบสิบปีเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะโดยเฉพาะเรื่องลำดับและอนุกรมเนี่ยบอกเลยว่าออกทุกปีออกทุกปีดูนะดูนะเดี๋ยวพี่เบิร์ดไล่ข้อให้เอาปีใหม่ๆแล้วกันเนาะตั้งแต่เนี่ยมีหมดอ่ะสิบปีอ่ะ ดูดิ อย่างอย่างข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยหาอะไรอันนี้ปี หาพจน์ที่หกสิบสองนะปีประมาณห้าสิบเก้าเห็นปะหนึ่ง สอง สี่อะไรหาพจน์ที่หกสิบสองว่าไป ดูนะดูนะอ่าค่อยๆไล่ให้ เนี่ย จงหาพจน์ที่แปดพจน์ที่อะไรว่าไป อันนี้มันอ่าอนุกรมมันจะมีสองแบบเนาะแบบแรกคือ ไอเนี่ยบวกไม่เท่ากันแล้วหาพจน์ที่เท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องใช้สูตรถูกป่ะใช้ความสัมพันธ์ถูกป่ะแต่ว่าที่เราเรียนมาคือตรงนี้คือใช้สูตรก่อนถูกป่ะไอเรื่องหาความสัมพันธ์เนี่ยง่ายนี่ไงใช้สูตรอย่างข้อนี้ เลขเรียงกันตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเลขคี่กับอ่าเลขคี่กับเลขคู่เนี่ยต่างกันเท่าไหร่เนาะตัวนี้น่าจะพิมพ์ตกผลผลรวมเลขคี่กับผลรวมเลขคู่ตัวนี้น่าจะพิมพ์ตกไปหน่อยนึง เดี๋ยวเปิดดูนี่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 อำนวยการ แอปหนึ่งพี่เบิร์ดไล่ให้ดูอ่ะถือเป็นการดูหนังสือไปในตัวด้วยแล้วกันเนาะใครที่ยังไม่มีหนังสือก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจพี่นั่นเลย อ่ะเปิดดูให้ไล่ให้ เนี่ยอย่างเงี้ย อำนวยการหกสอง สามสองยี่สิบเก้ายี่สิบหกหาไปเรื่อยๆจงหาผลผลรวมพจน์ที่ยี่สิบอย่างเงี้ย ผลรวมของยี่สิบพจน์แรกก็คืออะไรครับ S ยี่สิบถูกปะน้องใช้สูตรไหนก็ได้ในสามสูตรใช้วิธีลัดเลยก็ได้ถูกป่ะนี่ไงเหมือนตรงนี้ไหมนี่ หาผลรวมพจน์ที่เท่านั้นพจน์ที่เท่านี้เห็นปะเห็นปะเหมือนเลยใช้สูตรเลย เอส เอ็น เท่ากับอะไรถ้าจะใช้อ่า n ส่วนสอง a หนึ่งบวก an ก็ต้องไปหาพจน์สุดท้ายก่อนหรือใช้สูตรแรก เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง สอง a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d หรือใช้วิธีลัด ได้เลยถ้าวิธีลัดก็ต้องรู้พจน์สุดท้ายเนาะถึงใช้ได้ เนี่ยออกตลอดออกทุกปีอยู่แล้วลำดับอนุกรม เปิดให้ดูปีหกสามเนาะ ติ๊กตัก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  เนี่ยกองร้อยน้ำหวาน มองเห็นไหมไอ้ตรงนี้มันแคบไปหน่อยเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยกองร้อยน้ำหวานเห็นปะหาผลที่ยี่สิบเจ็ด เห็นไหม สี่ เจ็ด สี่สิบสามพจน์ที่ยี่สิบเจ็ดคืออะไรก็คือ S ยี่สิบเจ็ดนั่นเองโอเคไหมง่ายไม่มีอะไรเลยเห็นปะถ้าเราเข้าใจ concept นะทำได้หมดนั่นเองโอเคประมาณนี้เปิดให้ดูประมาณนี้แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา เนาะก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะถ้าใครสนใจหรือใครตั้งใจจริงๆเพราะว่าในการไอไอไอเรียนติวตรงเนี้ยถามว่าจำเป็นต้องมีเอกสารนะเพราะว่า ไม่มีเอกสารเนี่ยมันก็จะเหมือนฟังฟังไปอย่างนั้นอะฟังไฟฟังฟังไปงั้นอะเหมือนจะเข้าใจแต่พอไปทำจริงเฮ้ยทำไมทำไม่ได้มาติดตรงไหน ถูกป่ะแต่ถ้าเรามีเอกสารเราก็จะได้จดตามไปมันก็จะเข้าใจมากขึ้นนั่นเองก็ประมาณนี้เนาะอ่ะใครสนใจหรือตั้งใจจริงก็ ติดต่อเข้าไปในเพจ inbox พี่แล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่จะไปส่งรายละเอียดให้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลุยข้อสอบกันต่อโอเควันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ